ส่วนใครที่เป็นแฟนคลับนะคะของสองสาวหลิงหลิงแล้วก็ออมเนี่ยพลาดไม่ได้เลยเพราะว่าพรุ่งนี้ซีรีส์นะคะเพียงเธอเนี่ยจะมีฉากเด็ดของหลิงออมมาฝากกันค่ะ เตรียมยกมือมาปิดปากไว้ได้เลยค่ะ
ค่ะ <laughs> เออ
สำหรับซีรีส์เพียงเธอ Only You The Series นะคะเพราะว่าบอดี้การ์ดตะวันหรือหลิงหลิงคองนะคะก็ออกโรงบู๊จัดหลังเห็นว่าไอร่าหรือออมกรณ์นภัสนะคะถูกคนร้ายทำร้ายร่างกายพร้อมจัดฉากเพื่อทำลายชื่อเสียงค่ะซึ่งก่อนที่จะเข้าฉากพี่นายนะคะก็ได้ส่งหลิงหลิงเนี่ยไปเข้าคอร์สเวิร์กช็อปฝึกพื้นฐานการต่อสู้ด้วยมือเปล่ามาด้วยเพื่อให้ทุกจังหวะในการเข้าฉากเนี่ยออกมาสมจริงที่สุดค่ะนับว่าเป็นซีนที่คนดูจะได้เห็นอีกด้านของหลิงหลิงกันเลยส่วนด้านน้องออมเองก็ไม่ทำให้ผิดหวังสามารถถ่ายทอดมาอย่างได้สวยงามนะคะพร้อมแซวทีมงานว่าพี่เล่นเต็มที่ได้เลยค่ะแต่ระวังนิดนึงระวัง hairpiece นะคะหรือว่าผมปลอมหนูจะหลุดออกมา
ค่ะ
<laughs> หลังจากในจบส่วนของตัวเองแล้วนะคะน้องออมก็ยังส่งต่ออารมณ์ให้หลิงได้ระเบิดอารมณ์ความโกรธขึ้นหน้าขึ้นมาอีกที่บังอาจมาทำร้ายคนของหัวใจขนาดนี้โอ้โห
ค่ะ
บอกเลยว่าซีนนี้ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะคะเพราะมันไม่ใช่แค่การบู๊แต่มันคือการประกาศเรื่องราวของคนของใจผ่านแรงแค้นที่มันไม่อาจเก็บกลั้นเอาไว้ได้อีกติดตามกันได้ค่ะเพียงเธอ
อื ม
Only You The Series วันพรุ่งนี้ 20:30 นทางช่อง 3 กด 33 ดูมือถือกด3 plus จะบอกว่าทุกครั้งที่
ค่ะ
ละครเรื่องนี้ซีรีส์เรื่องนี้
อืม
on air ก็จะติดเทรนด์ Twitter ตลอดแล้วก็มีคนเข้ามาพูดคุยเมาส์มอยฉะนั้นพรุ่งนี้อย่าลืมนะคะเปิดดูแล้วก็เข้าไปพูดคุยเมาส์มอยถึงฉากนี้กันด้วยและอยากจะดู
ค่ะ เออ ค่ะ
react ของทุกคนว่าได้ดูแล้วแบบอ้าวอย่างนี้หรือเปล่า
อืม